สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับโอ้ ที่ขุดที่ใหม่ครับของ เอ่อ โทหนึ่งเขาครับ ทางค่อนข้างจะเละๆหน่อย อากาศร้อนมากครับวันนี้ เอ๊ะใครจะรอดวะเนี่ย โอ้ ที่ขุดก็ประมาณสองงานครับ ขุดสระ อันนี้น่าจะลงชั้นสองเลยครับ อ้าว ทำไมปั้นแบบนี้ล่ะ โอ้ยข้างล่าง เป็นลูกรังครับ ลูกรังสวยมาก เอ้ขุดแบบไหนวะเนี่ย อยู่กับ เอส เค ศูนย์สี่ห้าครับ Mark ทู ร้อยยี่ครับโอ้ย เป็นแม่รังเลย ตรงนี้เป็นแม่รังครับ เอ้เขาจะขุดยังไงวะเนี่ย <laughs> โอ้ย เป็นตัวอะไรเนี่ย น่าจะลงชั้นสองครับ นู่นปักธงไว้อยู่ ปักเสาไว้อยู่ โอ้เนื้อที่ เยอะเหมือนกันครับ ตรงนี้ก็ประมาณ เป็นพันเที่ยว ดินตรงนี้ครับเป็นพันเที่ยว ขุดแบบตรงๆเลยครับไม่ต้องมี slope เอ้วันนี้เปิดประทุนครับ อากาศค่อนข้างจะร้อนครับอยู่โซนอำเภอบ้านกรวด ร้อนมาก สงสัยสู้ความร้อนไม่ไหว เปิดประทุนเลย ทำทางก่อนครับฟันก็หลุดไปหนึ่งซี่ ฟันหลุดไปหนึ่งซี่ครับ ตัวเดินใหญ่มาก เดี๋ยวมาดูมุมนี้ครับ เขาขุดแบบไหนไม่รู้เลย โอ้ยล้อหน้าจมหรือเปล่าตัวนั้นน่ะ <laughs> ล้อหน้าจมครับ เจ้าเขียว ทางยังไม่อยู่ตัวครับเพิ่งเปิด ทางยังไม่อยู่ตัวนะ มันออกจะน่วมๆหน่อย ขนาดรถเปล่ายังจมเลยครับโอ้โอ้โอ้ เรียบร้อยดีครับ แล้วหน้าจม เดี๋ยวมาดูจมตรงนี้แหละ ใครจะเป็นคิวต่อไปครับ น่วมแน่นอน อย่างนี้ต้องเอาดินลูกรังครับ มาทำทาง อ๋อไม่ใช่ขุดสระครับ น่าจะชักล่อง เป็นร่องเป็นร่องครับอันนี้ก็หนึ่งร่องหนึ่งร่อง น่าจะลงชั้นสองไม่ได้ ถ้าเป็นแบบนี้ชักร่องแน่นอน อันนี้หนึ่งร่องสองร่องเว้นระยะไป ดินค่อนข้างจะเปียกครับ ทอทงฮานามิครับคันนี้ ขับโดยทอทง ดีครับเล็กจวด เล็กจวดครับ เล็กจวดจะอยู่โซนนี้แหละ โอ้ยอากาศร้อนมากครับร้อนจริงๆเราจะติดตามโทนหนึ่งครับเพราะว่าโทนหนึ่งอยู่ติดกับ อ่าหกล้อดัม Green ห่างกันประมาณ สองกิโลเมตรครับเพราะว่าเขาย้ายบ่อมาใหม่แล้ว วันนี้ไม่เห็นดินด่วน ทำโคกน้องนาหรือเปล่าไม่รู้ ต้องเหยียบแรงๆครับตรงนี้ทางมันน่วม ไป เต็มแล้วครับ นี่เห็นไหม น่วมหมดเลย ถ้าดินด่วนมาสบายนะ ปึ๊บ ไม่จมครับ อีกไม่กี่เที่ยวจมแน่นอน <laughs> โอ้ย ยวบยาบเลยครับ ทอทงฮานามิครับ อันนี้ขุด เอาไว้กัก กักเก็บน้ำครับ น่าจะปลูกต้นทุเรียน หรือปลูกอะไรสักอย่าง แต่นี้โซนอำเภอบ้านกรวดปลูกต้นทุเรียนเยอะครับ ไม่ต้องไปหากินไกลแล้ว โอ้แข็งมากนะ ข้างล่างจะเป็น แม่รังครับ ขุดเข้าลำบากมาก โอ้ยโหลดไว้ เจอของแข็งครับ แต่แอร์เย็นฉ่ำนะเจ้าสมพงษ์คันนี้ครับ อ่ะมาแล้วครับเจ้าม้าขาว สมบัติพ่อตา โอ้ยอย่าน่าจมนะน่าจมจบครับ <laughs> โอ้ยมาแล้วครับ เจ้ายักษ์ เจ้ายักษ์ใหญ่ อ่ะ ทอทงจะผ่านไหม ยวบเลยครับเออ รถต้องแรงครับ ไม่แรงอยู่ไม่ได้ ไม่แรงอยู่ยาก เออ เดี๋ยวให้เจ้าอ่ายักษ์บดให้ อันนี้เป็นในหน้าไปด้วยครับเล็กจวด เป็นในหน้าไปด้วยแล้วก็ขับรถรับจ้างไปด้วย หากินสองทางครับ เงินทองจะไปไหนเสีย คันนี้แรงมากนะ มันช้าตรงที่ว่าเอาดินไปปั้นเป็นคูนั่นแหละดู แล้วก็ขุดไปด้วย อ้าวเรียบร้อยครับเจ้าหมาขาว <laughs> เออเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะดิ้นยังไง ดูดูความแรงของเจ้าหมาขาว เอ้เผลอไม่ได้นะจมเลยนะล้อหน้าจมนี่จบ ยกดำเลยลูกพี่ อ่ายกดำละ เดี๋ยวให้เจ้ายักษ์ถอยชนให้ มาแล้วครับตัวช่วย อ่าพอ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  พอพอพอเอาลงเดี๋ยวนั้นถอยชนมา ถอยมา <laughs> เราจะเอาช็อตเด็ดตรงนี้เลยให้พ่อลูกดันกัน อ่าถอยชนหน่อย เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้เจ้ายักษ์ถอยชนกัน ไปตรงนี้ถอยชนตูดให้หน่อย อ่าไม่ต้องไม่ต้องอันนี้แหละมา ชนตูดให้หน่อย ไม่ต้องดิ้นครับดิ้นไปไม่ได้หรอกเดี๋ยวคุยกับเสี่ยวุฒิก่อน ทำไมไม่ดันตูดให้ลูกชายครับ พี่ทำไมไม่ดันตูดให้ ลูกชายหน่อย โอ้ย เนี่ยถอยชนนิดเดียวมันก็ไปแล้ว
ท้ายผม
โอ้ ท้ายใหม่ เราลืมไปว่ารถเขาใหม่เขาบอกว่า ทำซิ่งดินด่วน ถอยชนไม่ได้เดี๋ยวก็ติดท่อด้วย เดี๋ยวเกิดความเสียหายครับเดี๋ยวเอาเจ้า เจ้าสมพงษ์มาดันให้ได้กี่เที่ยวแล้วครับ
หาย
ห้า
จะจมนี่ตรงนี้แหละ
อ๋อ อันนี้จมไหม
จมล้อหน้า
เอ๊ะเป็นไร
เออ
<laughs> คันใหญ่ๆนี่จมไม่อยากจะเชื่อหรอก อ้าวไปแล้วครับ เขาบอกว่าจมตรงนี้แหละจมเยอะ ว้าสายลั่น โอ้ <laughs> ลั่นลั่น เดี๋ยวให้เจ้าอ่าสมพงษ์ครับ มา มาดันตูดให้ ล้อหน้าจมนิดเดียวก็ไปแล้วครับไม่ต้องไปดิ้น พ่อไม่ช่วยลูกชายเลยดันตูดหน่อยก็ไม่ได้กลัวเสียโฉม มาแล้วครับอันนี้ก็จะ มีความเสี่ยงเหมือนกันนะ ถ้าดันแบบนี้ เขาจะเอาบุ้งกีแล้วก็ ดันเข้าไป แต่ต้องอยู่ห่างๆรถหน่อย เจ้าหมาขาว ตูดลายนี้จมบ่อยแน่นอนเลยเนี่ย อ๋อไม่เอา อันนี้ดันเลยครับ นึกว่าแต่เอาแบบ กุยเอา ล้อหน้าจมครับ ว่าเพิ่งได้ห้าเที่ยวเอง ไป โอ้ นิดเดียวเองครับ ทางมันน่วม แค่พุ่งจีกัน อันนี้ต้นยางพาราครับ อ้าวเจ้าทำอะไรอีก <laughs> โอ้ ทางโหดๆเนี่ยโทนหนึ่งเขาชอบกันครับ ชอบมาก อาจจะวน <laughs> เดี๋ยวมาดูเจ้ายักษ์ผ่านไหมใหญ่ที่สุดในทีมงานครับ เขาเรียกว่าเจ้ายักษ์ สปาเกตใหญ่มาก เออเอาออกไป เดินจิ้มซ้ายจิ้มขวาเลย <laughs> ขอให้มีไม้ครับ มือกุด อ๋อฟันกุดนี่มา ฟันร่วงไปซี่หนึ่ง จมแน่นอนครับ จมแน่นอน ไม่พ้นเจ้าม้าขาวแน่นอนครับ โชคดีอย่างแมคโครอยู่ใกล้ ถอยไปเลย ถอยไปถอยไป ว้าเห็นไหม ล้อใหญ่มาได้เปรียบแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะดูคลิปต่อไปครับคลิปนี้ยาวแล้วดูเจ้าม้าขาวแล้วเราก็ส่งท้ายแล้วก็เรามาต่อด้วยคลิป ดัมซิ่งดินด่วนเจ้ายักษ์ต่อเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ เพราะเรามาเสียเวลานานแล้ว <laughs> นี่ดัมซิ่งดินด่วนนะนี่ลูก อันนี้ก็ดัมซิ่งดินด่วนอันนี้พ่อครับ มีตระกูลพ่อกับตระกูลลูกครับ ตระกูลลูกจะเป็นพระเอกเมืองช้าง ตระกูลพ่อนี่ยังไม่รู้ แต่งทั้งคู่เลยครับ ชุดแต่งนี่ไม่ต้องพูดถึง หลายหลายหมื่น โดยเฉพาะเจ้ายักษ์เนี่ย เขาบอกว่าเกือบเป็นแสน เฉพาะชุดแต่งครับ ส่วนเจ้าม้าขาวนี่ก็รองรอง รองรองจากเจ้ายักษ์ โซนอำเภอบ้านกรวดจะหาดินขุดยากมากครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ขุดแล้ว ต้องหาซื้อเอาครับใครอยากขายใครอยากได้สระ อยากได้บ่อก็ต้องซื้อ เดี๋ยวมาดูเจ้าม้าขาวจะรอดไหม ไป จะติดอยู่ตรงนี้แหละ ต้องเหยียบเต็มที่ครับ มีเท่าไหร่เหยียบให้หมด อย่าอย่าอย่าลังเลใจ อย่าถอนคันเร่งออกจากขาโดยเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นคุณอยู่ตรงนี้แหละ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้ายักษ์บดให้ครับดูคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้เราก็อำลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ